ผมเชื่อว่า รัฐบาลหน้า จะเป็นรัฐบาลผสม ไม่มีพรรคใดได้เสียงเบ็ดเด็ดเด็ดขาด เพราะฉะนั้นการตั้งรัฐบาลผสมเนี่ย เอ่อ เราก็เคยทำมาหลายยุคหลายสมัย แล้วก็สิ่งที่ผมอยากเห็นก็คือ ไม่อยากเห็นการเลือกตั้งเที่ยวนี้ เลือกตั้งในลักษณะของการแบ่งขั้ว เอาขั้วนั้นไม่เอาขั้วนี้ แต่อยากให้การแข่งขันเที่ยวนี้เป็นการแข่งขันตามวิถีประชาธิปไตยรัฐสภา นั่นคือพรรคการเมืองใดมีนโยบายที่ดีกว่ามีบุคลากรที่มีความเหมาะสมกว่ามีทิศทางจุดยืนทางการเมืองที่มีวุฒิภาวะที่จะพาประเทศไทยเดินไปข้างหน้าได้มากกว่าประชาชนก็ควรสนับสนุนพรรคการเมืองนั้น ส่วนการจัดตั้งรัฐบาลควรเป็นเรื่องของการรวมเสียงข้างมากเมื่อเป็นรัฐบาลผสมใครรวมเสียงข้างมากได้แปลว่าใครรวมเสียงประชาชน เกินสองร้อยห้าสิบในสภาผู้แทนราษฎรได้คนนั้นก็ไปตั้งรัฐบาล นะครับสำหรับประชาธิปัตย์เนี่ยผมเรียนว่าจะไม่ไปจับขั้วตั้งรัฐบาลกับใคร ก่อนที่จะมีการลงคะแนนเสียงเลือกตั้งเพราะประชาธิปัตย์ให้เกียรติประชาชน และต้องเคารพเสียงประชาชนประชาชนต้องเป็นคนแรกที่ให้คำตอบว่าเขาจะให้เสียงพรรคไหนมากน้อยกว่ากันอย่างไรแล้วใครไปรวมเสียงข้างมากได้คนนั้นก็เป็นรัฐบาลนโยบายก็จะมีความสำคัญอย่างยิ่งถ้าประชาธิปัตย์ รวมเสียงข้างมากได้นโยบายประชาธิปัตย์ก็ต้องเป็นเบอร์หนึ่งในการที่จะขับเคลื่อนประเทศเดินไปข้างหน้า ผมได้ตอบตอนต้นรายการไปแล้วประชาธิปัตย์ชัดเจนสี่ทำสามไม่ ขับเคลื่อนประเทศด้วยประชาธิปไตยไม่โกงก้าวข้ามความขัดแย้ง ก็เป็นหนึ่งแต่ ถ้าก้าวข้ามความขัดแย้งแต่มีการทุจริตคอร์รัปชันประชาธิปัตย์ไม่ก้าวข้ามความขัดแย้งด้วยการก้าวข้ามการทุจริตคอร์รัปชัน
ซึ่งสามารถ
เพราะว่านี่คือสิ่งที่จะพาประเทศไปข้างหน้าได้ถ้าทุจริตเมื่อไหร่เดี๋ยวประชาธิปไตยก็ไปไม่รอดอีกประชาธิปไตยมันก็ไปไม่รอดประชาธิปไตยอย่างเดียวจึงไปไม่ได้ต้องประชาธิปไตยไม่โกง